วันนี้ก็จะมาส่วนบกิจกรรมความเพี่ยรน,นะครับผมครั้งที่เก้าสิบนะครับผมวันที่สองเดือนมีนาคมนะครับนายสราวินำมนที่หนึ่งสองหนึ่งครับวันนี้วันที่เก้าสิบวันที่สองเดือนมีนาเอ้ยวันที่สองเดือนเมษสายนนะครับ เป็นครั้งที่เก้าสที่ข้าพเจ้าสลาวินกับศิร,บริบวรขอทวายเซิงส่วนเสด็าพระสูตรพระภิกและมุนต่างต่างถวายเป็นเพื่อผูชาติธรรมบูชาสังฆบูชาและอจาจารย์บูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเล็กได้มีสมาธิจดจ่อแนี่กลาวเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอญบทหนึ่งชื่อมโเทวดา ธรรมตาเจกรวารเดชุอัตตราฆาฉันตุเทวตาสัทธมังมุไดราชศาสนันตุสคัมโมกระถังสักเเกมีเจรุเปคิริสิขาดตเตเจนสติเขวิมานีทิเประเทจคามิตะรวนะคานีเขหาวุุมีเคเตปุมาเชนตุเทวาชาลัทธาวิสเมียะขังขันธปนาคาติธันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนะสัทบุเมสุนันตุธรรมสนักรโลอัยัมปทันตาธรรมสนักรโลอัยัมปทันตาธรรมสนักรโลอัยัมปทันตา สัมพุชาพัฒนาใจอิมินาสกาเลนะพุทธังปุชามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอิุชามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอิปุชามะสามกับพัฒนาใจอรหังสัมาสัพพโตผู้เวาพุทธังพุทธังปิวันเทมิสวขาโตกตาธรรมโมธรรมังนัมาษามิสุปฏิบันโนเขาต3สามสังโฆสังฆังนัมมนีสีนนัมกาติทิคาถาธรรมุตัสสะผะเขาาตัโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรมุตัสสะะเขาตรวตโตสมมาสัพพุทธัสสะธรรมุตัสสะผะ้เขาาตัวตาโตสัมมาสัพพุทธัสสะห้า สันนักชามิสังัสนนักชามิทุติยมปีพุทธังสนนักชามิทุติยมปีธรรมังสนนักชามิทุติยมปีสังคังสนนักชามิตะเทียมปีพุทธังสนนักชามิตะเทียมปีธรรมังสันนักชามิตะเทียมปีสังคังสนัักรามิหกสัจจกิริยาคาถานาติเมสนังอัญญพุทธเมสานังวลังเอตนะสจวัตินสตุิเมหตุสัพทานาติเมสานังอัญญธรรมเมสานังวะลังเอตนะสจวัตินัสตุิเมหนตุสัพธานาติเมสานังอัญญสังคมีสาาัรเสสิุมหต เอวเมสุตังเอกังสมยังพภะวาสเกสุวิหะตติขัตพิลาววตถุสมิงมหาวเนีมหาตาบิกุสังเกนัสตีมัจามเตหิพิกรสตีหิสะเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลภะทาตูหิเทวตาใิปุญญาณสันนิปฏิตาโหติภะควาสเกตสุวิหะตติขัตพิลาภวตถตสมิงมหาวเนียมหาตาบิกุสังเขนัสตีมาจามเตหิพิกรสตหิสเพหิวะ อรหันติหตทัศนิจรลญกกรทาตุณิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหนติปะขนตังทัศนายะพิคุสังขันจะตยานูนะมายมปิยนุปควาเดนุปัสการกเมยมาอุปสังกพิตวะปะขโตสันิเกปเจกัคขถาปัสยามติอัตขตาเทวตาเสถาปีนามาภรวาปุริโสสม i จิตังวาปางส min จยะ เอวะเมวะสุธาวสิสุเทวิสุอัจระหิตาพระครูตปุระโตปัจุรหังสุอัจโหตาเทวตาพระครูตังอภิวาทิเทวะอกมันตังอัตทางสุเอกมันตังทิตาหัวอกาเทวตาพะครโตสันเกอิมังคตังคภาพสิมหาสมโยโบนัสสิบเทวกยาสมาคาตาอัคตมหอิมังคัมัสสมยังกัจจาเยวะปะมาลาทิฏฐังคติอันหปะลาเทวตาพะครโตสันเกอิมังคตังคภาพสิ พระพิฆมสมัตรหังสุจิตตัองอตัตโนงอุชุกมามะกังสูรสารทีวาเน,นานิขังเหตุวอิทธิยานิลัคันติปันติตาติอันโหพลา,ต,าพติยตาภะกอโตเสลิเกออิบังการะภาสิเชตวะคีรังเชตวะปะลิกัง อินทขีรังอหิชาเมเนชาเตจันติสุตาวิมาลาเกคุมัตตาสุรานตาสุสุนังคติอันโธอัปลาธิคตานภควโรสินเกอิมาคณาปาราสิเยเกจิพุทธังสันังคตาเศนาเตเขมิสันติอัปยาปูมิงปหายะมานุสังติหังเทวะก็ยังเปรีบริสันติติอันโธโคภควาภิกขูอมาตติสีเยปุยนะภิกขเวชาสุโลกธาตุสุสเทโยตาสันนิบริตารโหติจถาคตังทัสสนายะภิกขุสังขันจายปิเตภิกขเวอเยสุมติตมัาธานังอาลันโตสมาสัมพุทธา เสัมปีะควันตานังเอจัปปะระมาเยวะเทวตาสานิปติาเยสุเสนาปีไมหังเอตระหิเยปิเตปิเวเวสันติอนาคตมะานังลานตัวสมาสุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตัปปะระมาเยวะเวตาสานิปติจาเวสันติเสนาปีไมหัางเอตนิอจิคิสัมมิภวิวเทวกายนนาามานิจิตยิสัมมิภวิวเวกายังนมานิเตติสัมิภวกเวเทกายนนามานิตังสุนันถาปะทุกังนวสีกะโธถาพาสิสามิติเอวัมพันเตต าภูมมาทิายเยสิายกิขับลังปปหิจตาสมาหิตาปุรุสีหาวัสลีนโมหัตสัมพโนทัมรสาสุธาวิปัสสนนมะนาวิลาิญโยปนเตยะสวาวเนกิรอทวิตเยสทาสาวกสัสเสนเตเทวกายพิัตตาเตวชั et, ิกโว ตจอันปมกลุตวารสาสนังเตสัมปตุนหูยนังอมรสสะทัสนังอภิเกสัมัตถคงทิสหาสังอสสะสตดิงสตังเอกสานังอมรสษะมัตสงอภิตมัตตคงทิสสปาบุตาอเสปังพิญญะภาวะิตตะจกุมาตทีสตาสาวเกศเนีเตเทวกยาพิกันตาเทวชนะสาพิโเตจเยวหังกิติสมิกิระหียนุปุกสะสัตสหสาวยญขาภุมากวิรัตวามิธิมันโตชิติมันโตนาวุตโยมัสตินวน โมทมานายพิกามมงพิโกนังสัตมิจิงวนางสาตากีฬาตีสางสายาขานาเต้านิโนอดีตมันเตว์เิมันเตวน้าวเตวงก้ใสิโน โมทมาราภิกกรมุปิกุนังสัมปิทิจรุงนังอิเจเตโสรสสะหาสายยักขานาตเตานิโนอิติมันโตชิติมันโตนาโตยะสะติโนโมทมาราภิกกรมุปิกุนังสัมปิทิจรุงนังเวสานิตาปัญจสตายยักขานาตเตานิโนอิติมันโตชิติมันโตนาโตยะสะติโนโมทมาราภิกกรมุปิกุนังสัมปิทิจรุงนังกุมภิโรรสชขัยโกเวปุรสาณิเวสนางพีโนนังสตตสหัสสังยักขานังปีลุปัสสติกุมภิโรรสชขัยโกโสปาคาสัมปิทิจรุงนังปุริมัจเจติสังราชาทัตตะรัาาาาสติิอังนธปมหรชยถโสสกตตปิาหผ ขิมมันโตชิติมันโตวันละมัตโตยาสตินโนมมทมาราพิกามุงพิกุณังเสมาติงกุณังทักขีนันจัตที่สังราชาวิรุณโหงตประสาสติกุมภานานังอธิปติมหาราชยาสติโสภุตาปิจัสสภาวอินธนามามหาภราตอิขิมมันโตชิติมันโตวันละมัตโตยาสตินโนมมทมาราพิกามุงพิกุณังเสมาติงกุณังปชิมันจัตที่สังราชาวิรุปหงศปะสาสตินัคานังอธิปติมหาราชยาสติโสภุตาปิจัสสภาวอินธนามามหาภราตอิขิมมันโตชิมติวันโตวันละมันมโตยาสติงนโน ยักขานังอธิปติมหาราชายุทโสกุดัปิดจัตสภาโหอินทนามามหาบุรอิทิมัตโตชิมันโตวรามัตโตยัสสติโนโมทัมนาปิกามุงพิคุณังสมิติงคุนังโพริมาที่สังท้าต่ละโททักินเนนะอุดรัโกปชิมินะอุดรปโขกุเวโลอุตลังที่สังจะเตลโตมหาราชาตุลตาจรโรทิจาสันสารมานาอัตสุวินิการเปรตเวจเตโอมได้สังมยาวิโนภาสาคูจะนิการสถาปายาโกเทนถูเวเกนถูวิภูจะวิภูโตสหัจันโนกรรมเตโุจะกินุกันธูในขันธุ จัปรพโทปัญโยเตเสุโตจะมาตริจเสโนจะคันทัพโนนโรชาเชโนสปูอากูปัญติโกติวะติมปรตสยศเสนาอิติจเนยจลาชโนคันทัพพาสหราเชพีโมธรมนาภิธามงพิกนังสมิติงวนังอถูนาภาษานาคาเวสาราสหตัสกากรรมพระสัทตาอากูปยคาสายาติวิยามุนาธรสาจะอาูนาคายตนิโนเอรวันโนมหานครสุปะฆสัมิติงวนังเยนะคาราเชสาสาฮรันติทิพาิชาปะขีสนัจมัง อัยันตานะข้าราชานามาสีสุปันโตเกยว่ติพุทโธนาหิวัิวายันตานาคาสุปนาสนาังสุุทังจิตาวิชิหะทนะสมุทังอสุราติตาภาตะลวัสวัตเตอิิมโตยัสสติโนการะคัญามหาวิสมะอสุราธนเวขาสาเวปิเตสุจิจจะปหาโทนมุจิสหสตัญจปิปตนังเพวโรจนะมการสนาหิตวพเดงหุปทานุปาขะมงสมโยธานิภตันเตปิคนังสมิติงหวนัอาโเทวปวีจเตโชวันจุติหา ทาเสตสถากายาสเพนะตาวนโนอิทิมัตชิติมันตนตยะสติโนมทมาราปิกมุงิกุังสามิติงนังเวูจะเทวาสารีจะอัสมาจตเวะมาจะนสุปนสัทวาจะลมาคุปุรักิตาสุเสุปนิสทวาสุิยมาคุปุรักิตานะครับแต่นิปุรักิตวาอัุมันทวะาหกาวัสุนังวัสโวเสโสกปะคาปุริณโทท่าเสตเจตัสากายาสเพนะต่าวนโนอิทิมัตชิติมันโตนัโตัะสติโนังทาราิขว อริตกาจรโรชาจะอุมาภูผานิภาสิโนวัตลุนาสหธรรมะจะอัตจตาจะเญชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนกินโนทัติเตชะถากยะตะเพนนัตเตานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนัตเตยสัตติโนโมทมานาปิกามุโิคุณังตมิเติงคุนังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสสัตมาริทธาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิกาถาคูหะริโยเทวะเยจาลหิตาวาติโนปาลขาปะหาปาลขาอาคุริวัติสัตติโนทัติเตชะถาขยะตะเโนมนิมัตเตานิโนัง สุการกะลุมหาอนุนาอังคูบิาสหัสหอุตตะคายหาปโมขะอุเรววิจฉนาสถามติหาและกฐามิสกาจดยสสติโนทนยังอาคารวจุนโนยุทิสาวโยสติท่าเสตเตท่าสถากระจัดเพนัตาวนิโนอิธิมันโตชิมันโตน้าโตยัสสติโนมุธมานาวิกามุงวิคนังเสมิติงวังเขีมิยาสุติจายามากตะการยัสสติโน สัมพิตการาลามเสธาโชตินามาจะอสวาริมาราติโนโอาคูธาคูปรานิมิตาทศเสเตทัศศา,ากกยาสเพน,าานัสเตอร์นิโนอิมันโตเชิมันโตนัมโตยันสติโนโมทม,มานาพิกามุงพิกรมมกังแสนมิติกนังสัจเถเตเทวนันิกยาสเพนัสเตอร์นิโนลามันวินเยนะอาการฉงเยจันเยสติสาตหาพุทธชัติตวิชิลังโอคาตินะมนาสวังสักเกโคคาตลังนาขันจันตังวัติตาติตัง จะพมาปรมตโตจะปวดใจที่มตโตสห์นังโกมาโตติโสจะโสปค้าเมิจริงว่นังสหัสสะพม่าโลกนังมหาพมาทิ่ติสติอุปมนโนชิติมันโตพิสมะกโยยะสิโสสติถายอิสระอภูปเจกัสวัตติโนเตสัญจะมัสโตอาขาหานิโตบริวาริโตเจตสเพพิกันเตสินเดเทเวสพรมเก มารสนานิามปัญจการสาบิยังเอกสารคันรักัาพันธราลีักนะพันธมะตโสมนทัาเรวาลัธรรมวมิจฉาโคตินังอิติะามหาติโนกันเสนางอยเศรษฐะมานิลาตะระมจาสังกตวนะรังเทถาพุโกมีโคธนะยนตสุวิโกตสุภยุทาวสิสังคโอัศยังวตสพังอภิญญาภวกิจจานาโตมณีสัทธาสาวกสนีรเตมารสนาิกันตาเตชะสัพพิโเตจะอัปะมะกลุงปุจตาวะพุทธศาสนัง เศรษีวิจิตสังคมาพยาติตายสกษตรดงมณฑนติสหบุตรหิสาวกกาเตชเนสตาติปแปดธรรมจักรวัลนจลสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังวระควาพระเัียงวิหารติอิสิวัตเนมิขเทศตะโคพระควาบัญจาวัคยีพิครุมันเตสิเทวเมสพิคเวอันตาปะปิเชตินะนะเศรษตีพายโยจังกเมสุกามาสุการิการโโคฮิโนคาโมวัตชันิโกอนาริโยทัสศนิโตโยจันกตังการมิถานโยโโคทุโภอนาริโยทัสศนิโตโยตเตเติพิคเวอขวนเตโนปะคมะ มัชฌิมาปฏิปทาสักเทนะอภิสัมพุทาเจ้กุกรณียะนักกรณีอุปสมัยะปิญญาสัมปวัญญาณิพานญาสังวัตติขตมารเจ้าสาวิกเวมัชฌิมาปฏิปทาสักเทนะอภิสัมพุทาเจ้กุกรณียะนักกรณีอุปสมัยะปิญญาสัมปวัญญาณิพานญาสังวัตติอายะเมวะอริโยอะระคีโกมะโกเสธิยังสมะจิติติสมาสังกโปสมาวจารสมากัมมตโตสมาชิวุสมาวายมุสมะสติสมะสมาธิยังโคสาวิกเวมัชฌิมาปฏิปทาสักเทนะ อภิสัมุทาุบกรณียนักกรณีอุปสมัยะิญยาสังโฆรยานิภานยาสังวรสติอีตังโขปนะปิกเวทุกขังนิสจังชาติปิทุขาชลาปิทุขามรณะปีตุขังสุกับเทวะตุกขตทมธรมนัสปายาสาปิทุขาอภิยหิสัมปยโคทุโขปียหิวิปโยโคทุโขยามปีตั้งนะละปฏิตามปิทุขังสังคีเตนะปัญญุปทานนขันทาทุกข์อกตั้งโขปนะปิกเวทุกข์ทุกข์ยโยสจังยังยังตัณหาโพนุพิการอาทิละฆาตสัก สันหายาอาเวลาัีโจาโคปลีสโกมติอนัโยัโปนภิกเวทุกครั้งเราสั่งไม่ด <van> ีปฏิทาอริยสัจจังยมวะอริโยอันิโกมะโคสีิจังสมาธิสีสมาสังกปสมาวจาสัมมากรรมสโสสมาชิวสมาวยโมตสมมาสติสมาสมาธิอิดังทุกขังอิสจัิเมติิกเวทุเพอนัตสเตสุธรรมเสุจักขุอุทธะปฏิอนังุทธะปฏิปัญญาุทปิวิชาอุทธะปฏิอัคุทะปิตัพปิานท องค์วิสัทุกังนละจังปริญญาตันติเมธิคเวบุเพสเตสุธรมเมสุจักุงอุทิธานังอุทัปปิปัญญาอุทัพปิธวิชาอุทัปปิธีอรโกอุทิอีทางทุกครัมวริโยเจจังตันติเมิเวบุเพอสเตสุธรมเมสุจักุอุทัิธานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัพปิอรโกอุทัพิธทงองค์วุฒิสังุกนัตุมวิริโยเาัปาันิมธ อันนี Ar ้สัญญปณีนาติเมติเวบุเพอนัสเตสุธรเมสุจักคุงทพทนังอุทพพัิปัญญาอุทพัวิชาอุทพัธอุโกทพตันที่นำทุกความเลตรถอสัญญติเมติกเวบุเพอนัสเตสุธรรมเมสุจักคุงทพทอนังอุทพพัิปัญญาอุทพัวิชาอุทัพัอรุโกทัพันต่างโิสังทุกความยสัญญสิกาตพันติเมติกเวุกพย์อนัสตเส สัจจิกัดตันติเมภิกเวปุเพอันสเจสูตัมเสุจักุทัพปัญญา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 อุทัพปัคญาทัีปิปทาอุทัพปัญญาทัพปัญญาอุทัพปัญอุทัพปัญญาอุทัพปัญญาทัพปัญญาอุทัพปัญญาทัพปัญญาอุทัพปัญญาทัีปัปทาอุทัพปัญญาทัมปัญเวปุทัพปัญญาทัพปัญญาอุทัพปัญญาทัพปัญญาอุทัพปัญญาทัพปัญาอุทัพปัญสาทัพปัญญาอมทัีปัปทา อริสจังพ,พวิตาติเมวิกเวปกเพอัสเตสุธรเมตุจักภูมอธธิอุทัปปิยนังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอารโกอุทัปปิ ยาวักก e, ิวันจาเมพิกเวสุจเตสุเอสเจสุเอวันติปเรลตังทวารัศกาลังยถาบุตังเยนะทันังนะสือสุังอโหสิเนวตาวะหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาเกตมเกสสมพามนิยาปชัญญาสเจวุัอนตลังสมาสมติงกภิสุโปัญญาสิงยตจะโควีพิกเวสุจตสุเอสเจสุเอวันติปเรตังทวารักาลังยถาบุตังเนะทันังสุิสังอโหสิตหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาเเกมเย แกนเจ็บปัญญาเมธัสสนังุทรติอคุปปาเมวิมปิอมัติมาชาตินาทินานิปุระโติธโมจักภควาอัตมนาปัญจพกเคียภิกขุโพโตปติตังอภินันทุงอิมัจะมีจัปัาเวยาละกัสมิงวัญญะมเียนตโตนัญสะวิละชังวิจมลังธรรมะจักคุงทัปปฏิยังกินจีสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธมันติปวัติเตจักะควตาธรรมะจเกตุมาเทวาสุสาวสุงเอตัมภควาตัสยังอิติปตเนเมะเยนตังธรมะจกัปวัติตังอัปปัตยสยังสม มนังเทวังสัตังสุตวาจตุมหาาชิกาเทวาสัตตสาวสุจตุมหาฤชิกานังเทวังสัตถังสุตวาดาวติงสาเทวาสัตสาวิสุดาวติงสานังเทวนังสัตถังสุตวายามาเทวาสัตสาวสุขยามางเทวังสัตถังสุตวาสุติตาเทวาสัตสาวิสุขสุติตารังเทวนังสัตังสุตวาหิมานรติเทวาสัตุสาวสุขหิมานรตินังเทวนังสัตังสุตวาปรานีมิจฉสวัตรสัตตีเทวาสัตตุสวาวิสุขปสาวสง อตัาพัสขวตาพัสยังอิติปตะนีไม่เยจะตรังธรรมะเจรังเพาติตังอปาติวัจยังสมเนนะวาพรมเนนะวาเทวนะวามาีนะวาปมุนาวะเกจิวารูกเสนาติสิหาเตนะขยะขานนะเตนีนะมโหเตนะยะวะพรมนะกาสัทวปุาเจิยันจัตัสสสีลบะธาตุสังกัปปิสัะกัปปิสัมปเวทิอัปปมโนจะโอระโลภาโสโลกเกตุระหติอธิกรมวัตเทวานังเทวานุพะวังอัศโกวะภาวงอุทานังอุทานิสอัญญาสีวัโภรยโยัญญาสีวัฏโภคน ขัาพเรสติอิวิโสปะวาหลักจะมาสามพุทโธวิชาจารณสามปโนสุกตโตรกาวิทูนุสรองปิตามสารีสาราเทมนุสลังโุโดปะกวาติสิทธิธรรมสติสวัคขาโตปะกตาธโมสนติโกกาลิโกเอหิปติโกบริโกปิฏฐังวิเชปโญโยนิติบทิเวสสังฆานุสติสุปฏิปันโนปะกตโตสาวกสังโฆยายุชุปฏิปันโนปะกตโตสาวกสังโฆยัญชปฏิปันโนสาวกโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะกตโตสาวกสังโฆยาทิทังยัตาลิปุริสัยุคลานิอุปุริสุคลเอสะปุ tang ko ako na yung pao Nayo, yung at chali kare niyo tang ko bilak tang lokas sa itong nakatawa sa katawa ko tala tang utran ng duwang wala hitang giyo na sanang ko tang sinasabi na natanto katawa sa pedo kabu te สกตวาธรรมรัตนังอุตทังดวงงวังวริทังปัสสมังัมตินะสุนานาุป well. ัวาสเพยุปปสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังอุตทังดวงวังอุณยังปังุณยังสังเตชนาสุทินานาสุปัวาสเพโลกุปปสเมตุเติจชินะบรจาสนากตพุทธาชตวามงลังสวังสัจจกาสังฆังสังยปิสุนสัพะตันหังกโยพุทธะอัตวิสตินัยการสเพจไม่หัง ปะตะเกเตมาตเสโตมยหังพุโตโมเโรจเนสโคโตมหังวสปักุนากโลหทิมอนุโสดีพุโตจกเนกรดโยปิฏภาคัสมิงโมกคารโนจวาเมเกจเนโนเนมหังอสุงอนัะลาาโจมหาลโมอสงโตเเกเกตโตปิฏภาคัสมิงสโยวัปปังคโลนิโนสีสัปนโสปิโตมุนิพงคโวโกมัสกาโเทโมหิจิตวารโกโสมยหังวัเนนิจังปิาติุนากโลปุโณอังคุลิมาลจักรุปารินัโยรีเดลาปัญ เศรษฐีเศมหาธิราชวิชิตาชนราสกัเอตเศรษฐีมหาธิราชชิตตะวันโตชินราชศาสตร์จันตาเสรษฐีฮะอังคมังคสุสันติตาพรจาอภิเษกอาสิกินีเมตตาตุตตะกังเมตตของเจ้าอาสิกวเมอังโกลิมาลังคันธโมรลพิจัจะอัตตาในยุทธใกลางอาสิกชนังอาสิกศษยสาวประกาศสันติตา ชินานาวสังกิจสัพกะระลังกตาวตชิสันยตาภัยนัสปัตตวอเสสาวินัยยังจัตุอนัตตชินาเตสโเมธิกิจนาสัพุุปัญเชเชินาปัญละมัจมีวิหานตังมหิาสาบริสเพเจมังสาตวาอิมันโตสะกโลสะโคชินานุภาวินสิปัตถวธรรมานุเวนิตาลิสังโฆสัขานุเวชิตัสะรโยสธรมานุาวะปาริโตเจระมิชนาปัญเชสีะหุงมหากาปาหุงสัะมัพพินีมิตาสาวัตังคีเมน วิยาชิตวมุนินโตนตรสาวผตเชาคลานิริกรมัตุิลปะติงโคัมปนาละวะกมสตยขังสสะวิทยาชิตวมุนินโตตสาปตเชมาลานิดาลากิลิงวลอธิกาต่าดังทวกิจากรสนิวะสถานต่งเมตตัมพุทธเกศทีนาชิตวมุนินโตนตรีสาปผต้ดเชาลานิโอคิตาขัพระมติหาสถานต่งทวันทิโยเชนภาังคุลิมาละวันตังอิทธิพิกรมตวันิสาปโตเตมัาคผู กต่นักกระทามุตรังอีว่าขปิธญาติยายัตุวเวจาังชนะกัจมมัจเจสัิเตนะสมุทินาเชตวามุนินโตอันเตยศาปุสตีเชมังคลานิสจางวิทยายักมติสเดชวาตะเกียจงวัทาพิโรกิตตะมนังอันติอันทัพูดังมัญญาปฏิปชาติโตเิตวามุนินโตอันเตยศาปุสตีเชมังคลานิสันโทปนถ้าผูจขังวิปุะถังมิเห็นสิ่งเจนะเทาระผุ้ะเขนนะธรรมะปัญโตอินทุปัติศาปุตินาเชตวามุนินโตอันเตยศาปุตีเชมังคลานิสท อิเดปิพุทธชมคละอัตคาทยโยจันทนีสเตมาตันหีหิตวันะในเกาวิธันีจุปตาวานีมโหขังสุขังอธิกี่มยะนัตุูปัญญามากรื่โกนัทโวอิตยยสัปปะปิในน้บุรีตวะประมีสภาประตูสัพโุทิมุตตะมังอิเดนะสตจ์โเทระโฮตุเตชมังคลังเช่นโตบุริยามุเลสกัญญาที่หลังนาทีวัฒนโลเอวังตะวังิเชยของหินและสูญมังเลยอปาเชปะกัรตังเกติทรัพย์พะพิโกรเขเลอภิสเกตัพุทธพุทธานัง ขคาปรตมิสนตังสมังลังสุปาตังสุิตังสุขนุสมุตโตเจตังวมาจาิสุปตทัังกันยะกัมังวกัมังปตกินังปตกินังมโนกัมังบเตปตะกินาปตะกินานิกัวัตรละันสิวัตตะกินวันตุสัพพังขลังหักขันตุสัพปวตาสัพพะมานุปวินาสาสตปวัตุเตปวตุสัพพังขลังหักขันตุสัพปวตาสัพพะทานุปวิน อยาทีวตาสติวิหารับอาสนีทูเปกาเลปฏิคาเลตหิหิสาธรรมสานเนาพวัจุปุชิตาโสถิกรุาวิหารับมันเสีลาจชมจันนว่ากาจิโกสลามิกาชนปฏิอุปสการขมาจะเสานิมาจะอิสระสัปปานัสปตาสุกิตาพเดชาผชายเยปิจันตงสำาวาสังเาอธิโบปริกานิยาิการธรรมะวังปฏิจเตพเปปิทุกสักกลิจุสังยทาุิรังสัตตมธรรมจาาจะบุคลาสังโฆหตุสมโคะอัธยาจัยหิาจะอเมรและกรปนส ธมริปวีิเตปสนหุตุสเพวิปันโนพุาเนสมาธจโตกริทุวัตุวุธิภาวยะสัตตัสมิัเมตุเมธนีมัตตปิจาจฉังนิจัลักัติปุกังอวังธมินะราชานปัลักันสัปทาที่หเตาอุโยชนกถาทวปตจนิทุขาพยปตจนิพยาสุขปตจนิสุขาหุตสเวิปันโนเอตวัตจะอเมหิสัปตบุญยสัปตัปิเทวานมตุสมาสัมปิิยาังนตุสัายะที่นังลักันตุ สิบเจ็ดสมาคอนคาถาหุดุสมังสมักคลังลักขตัพพเทวตาสพพุทธนุปวินาุเิรหดสังสมักคลังลักขันตัพพเทวตาสัพพธรรมาปวินาุเิรหดุสังสมักคลังรักขตัพพเทวตาสพังาปวินาุเิรดุสปังสมักคลังรัันตุเวตาสสพปนาปรปังสัลังรันตสเ สเพพุาพระปตปัญเจกันอย่งพังอรหันตตะะเจนละมสัพปโสสเพพุดาพระปตาปัญเจกันยงพังอรหันตตะะเจนละมสัพปโสสเพพุาระปตปัญเจกันย่งพังอรหันตเจละมสัพปโสสเพพุาพระปตปัญเจกันอย่งพังอรหันตลังเจละมสัพปโสสเพพุาพระปตปัญเจกันอย่งพลังอรหันตเจละมสัพปโส พในความเป็นสิิจติฐานเพ่นความเพียรและส่งอิบูชาพระราษฎรยกราสร้างบสสมบูรณ์ภาพสุดกระปริตรระทานเหานี้ขอครองสุขสันต์ยินมีกับพระเจ้าคอยพุ่อยาทุกไปยังปกงของข้ารพระเจ้าจัรทั้งโลกและทั้งธรรขอเชศญทางหลายๆบนการใ็นการสรทยานมูลธรรมะเหล่านี้มืมแลบรั้แก่ข้าพรเจ้าและสมคนะบิดาแยกในจีเรยเจสีเห็นได้ของสมัยจจบมคนทั้งบนี่สามส่้งขึ้นให้เปี่ยมมเป็นริจตินเพ่อมเระการเทิน พึงส่งข่าวชาติทางหลายไกลเจริญส่วนมตดิจริตภาวนาขอร่วมวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรบุญนี้จะส่งถึงผู้มีญาติลาลส่วนมรติทุกท so ่านเจริญจิตภาวนาขอจงทุกท่านขอจงปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงขอจงความทรู้กานอย่างสิ้นสบความสำเร็จจาเรื่องเรื่องในที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมัทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทั้งสารสมบัติปริมาณสมบัติมีทสงสารเห็นธรรมเสจในการพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยจิตวิจารณ์ใจทั้งสีนของยุกวนาสกาบุกท่านด้วยเทอน